ตอนนี้เราอยู่กับตัวละครตัวใหม่ คือเจ้าบลอด The Ink Blob ครับ โดยวันนี้จะเป็นเรื่องประวัติและความลับของเจ้าตัวใหม่ตัวนี้กันครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลย เรื่องที่1 บลอด The Ink Blob หรือที่รู้จักกันในชื่อบลอดเป็นหนึ่งใน 33 ตัวละครที่สามารถเล่นได้ในเกม Dandy World โดยเปิดตัวในวันที่ 23 พฤษภาคม ปี 2025 และสามารถซื้อได้จากร้านค้าของ Dandy ครับ ซึ่งลักษณะของบลอดจะเป็นหยดหมึกสีเทา หัวของเขาจะมีรูปร่างคล้ายกับหยดน้ำ โดยมีส่วนที่ไหลย้อยลงมา ทางด้านซ้ายของหัว ด้านขวาของใบหน้า และรอบคอ เขาจะแต่งหน้าแบบตัวตลกใบ และแก้มมีสีเทาเข้มกว่าส่วนอื่น เขาสวมเสื้อลายทางสีขาวดำและถุงมือสีขาว ซึ่งเป็นการแสดงแบบตัวตลกละครใบ้สมัยก่อนครับ และที่ตัวของเขาเป็นสีขาวดำก็อาจจะเป็นการอ้างอิงมาจากภาพทีวีสมัยก่อน ที่เป็นภาพสีขาวดำด้วยก็ได้ครับ เรื่องที่ 2 ท่านเพื่อนอยากจะได้บลอดไปครอบครอง ก็ต้องผ่าน 3 เงื่อนไขนี้ก่อนนะครับ โดยเงื่อนไขก็จะมีดังนี้ 1. จะใช้ไอคอ 3,000 2. ต้องเคลียร์ภารกิจ mystery ทั้งหมดของลูอี้ 3. ต้องเคลียร์ภารกิจ mystery ทั้งหมดของยาตาซึ่งภารกิจ mystery ทั้ง 2 ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สำคัญของบลอดมากๆเลยครับ และเมื่อเราทำทุกอย่างครบ เท่านี้ก็จะได้บลอดไปครอบครองแล้ว เรื่องที่ 3 เรามากันที่ความสามารถของบลอดกันดีกว่าครับ ซึ่งบลอดจะวางตัวล่อที่ดึงดูดทวิสเต็ดที่อยู่ใกล้ๆ และตัวล่อตัวนี้จะมีพลังชีวิต1หัวใจ ความสามารถนี้ใช้เทป 10 ม้วน มี cooldown 60 วินาที ถ้าหากในทีมมีบลอดมากกว่า 1 ตัว แต่ละตัวล่อจะใช้เทปเพิ่มอีก 10 ม้วนตามจำนวนของบลอดที่เพิ่มขึ้น ถ้าอย่างในทีมมีบลอด2คน ก็ต้องใช้เทปทั้งหมด 20 ม้วนเลยครับ เรื่องที่ 4 พอเราเห็นว่าตัวละครของบลอดมีลักษณะของตัวละครใบออกมาโดดเด่นมากๆ ก็ชวนให้เรานึกถึงเหล่าตัวละครที่อยู่ในคณะละครสัตว์ด้วยเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับ ใช่ครับบลอดเองก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของคณะละครสัตว์ด้วย ซึ่งบลอดถูกกล่าวถึงอย่างเป็นทางการครั้งแรกในเวอร์ชัน 0.7.1 ระหว่างบทสนทนาของยัตต้ากับคริสเทนที่พวกเขาพูดคุยกันคริสเทนจะพูดว่างั้นเธอก็ทำอะไรแบบตัวตลกหลายอย่างให้กลุ่มตัวตลกเล็กๆของเธอสินะยัตต้าก็จะตอบว่าไม่ใช่กลุ่มตัวตลกนะมันคือคณะละครสัตว์ต่างหากคริสเทนก็เลยพูดกลับไปว่า แต่พวกเธอเป็นตัวตลกกันหมดไม่ใช่หรอซึ่งยัตต้าก็จะตอบกลับมาว่าไม่ใช่ลูอี้อาจจะใช่นิดหน่อยแต่ฉันเป็นนักกายกรรมแล้วบลอดก็เป็นตัวตลกใบซึ่งคริสเทนก็จะตอบกลับไปครับว่าอ๋องั้นก็ไม่แย่อย่างที่ฉันคิดไว้แฮะจากบทสนทนานี้ทำให้เราได้รู้ตำแหน่งของแต่ละตูนเพิ่มเติมมากขึ้นโดยบลอดเขาจะรับบทเป็นตัวตลกใบส่วนอีก2คนคือลูอี้ที่เป็นตัวตลกและยาต้าที่เป็นนักกายกรรมครับเรื่องที่5บลอดเป็นตัวละครแรกที่มีแอนิเมชันยืนเฉยๆถึง2แบบด้วยกันโดยท่าแรกจะทำท่าเหมือนเขาจากกำแพงที่ล่องหนส่วนท่าที่2เขาก็จะทำท่าเหมือนกำลังดึงบางอย่างที่มองไม่เห็นครับเรียกได้ว่าโคตรเท่เลยเรื่องที่6อีกเรื่องที่น่าสนใจของบลอดเลยก็คือทุกครั้งที่เขาพูดตัวอักษรมันจะแปลกๆจนอ่านแทบไม่รู้เรื่องเลยครับและความจริงแล้วมันคือตัวอักษรที่ถูกสลับจากหลังไปหน้าเฉยๆครับก็เรียกได้ว่าทำให้ตูนตัวอื่นสับสนอย่างมากเวลาคุยกับเขาแต่ถ้าเราดูจากบทสนทนาของเขากับไรนี่ก็จะมีคำพูดที่เธอบอกว่าเฮ้ออยากเข้าใจเธอให้ดีกว่านี้จังฉันไม่รู้เลยว่ายัตต้ากับลูอี้เข้าใจเธอได้ยังไง ก็แสดงให้เห็นว่ากลุ่มคณะละครสัตว์สามารถเข้าใจที่เขาพูดได้ครับ เรื่องที่ 7 มีตูนอีกหลายตัวเลยครับ ที่ถึงแม้จะฟังเขาไม่รู้เรื่อง แต่ก็ทำเป็นเหมือนเข้าใจด้วยนะ จากบทสนทนาของบลอดกับจีจี้ที่พวกเขาคุยกันครับ จีจี้จะเป็นคนกล่าวทักทายก่อน เฮ้บลอดเล่าเรื่องวันนี้ของนายแบบละเอียดสุดๆหน่อยสิ อยู่อะไร พูดฉันว่าเลยรู้ ไม่เธอว่ารู้ฉันจีจี้ คือถ้าเอาแบบฟังรู้เรื่องก็ประมาณว่าจีจี้ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้เลยว่าฉันพูดอะไรอยู่ แต่จีจี้ก็จะตอบแบบว่า อืมแล้วไงต่อบอทก็เลยตอบกลับอีกหนึ่งประโยคครับจีจี้จริงๆต้องติงนี่เธอ ก็ได้ เฮ้อจากนั้นจีจี้ก็ตอบกลับมาแบบเหมือนฟังรู้เรื่องครับว่า คุยสนุกมากเลยบลอด ฉันมั่นใจว่านายตอบได้ดูดีสุดๆไปเลยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งพอผมอ่านจบก็ทำผมขำกับจีจี้มาก ที่เขาโดนบอทหลอกว่าติงตอง แต่ดันไม่รู้ตัวเนี่ยสิ เรื่องที่ 8 อันนี้จะเป็นบทสนทนาระหว่างบลอดกับยัตต้าครับ ซึ่งบลอดจะพูดขึ้นมาว่า ยังลึกกาดอาบายละท่อในไว้ซ่อนที่อมลูกอาจสักความทำได้เธอยัตต้า เรามาลองแปลกันสักหน่อยนะครับ ยัตต้า เธอได้ทำความสะอาดลูกอม ที่ซ่อนไว้ในท่อระบายอากาศหรือยัง ซึ่งยัตต้าก็จะตอบกลับมาครับว่า นั่นที่เก็บไว้หน้าหนาวของฉันนะ ซึ่งบลอดก็จะบอกกลับไปว่า ได้ก็ท่อในอมลูกซ่อนต้องไม่แล้วหมดกันในข้างอยู่เหล่าพวกนาลอกกาดใช่ไหมเธอยัตต้า เอาแบบเข้าใจได้ก็จะประมาณว่ายัตต้า เธอไม่ใช่กระรอกนะ พวกเราอยู่ข้างในกันหมดแล้ว ไม่ต้องซ่อนลูกอมในท่อก็ได้ ซึ่งยัตตาก็จะตอบกลับว่านายไม่มีวันได้ลูกอมจากฉันเด็ดขาด จากบทสนทนานี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่ายัตตาสามารถเข้าใจบอทได้เป็นอย่างดีเลยครับ แถมเขาเองก็ยังรู้ที่ซ่อนลับของลูกอมของเธออีกด้วย เรื่องที่ 9 ยังมีอีกเรื่องครับ ที่ผมว่ามันน่ารักและก็ตลกมากๆ ก็คือบทสนทนาของบลอดกับคริสเทนครับ โดยบลอดจะพูดขึ้นมาว่า แล้วทีเต็มนี้สิ่งเบื่อฉัน ฉันเบื่อสิ่งนี้เต็มทีแล้วคริสเทนก็จะบอกกลับไปว่าบลอดได้เป็นตัวตลกใบ้ที่ดูเหมือนเสียงดังใช่ย่อยเลยนะ ซึ่งบลอดก็จะไม่ได้ตอบอะไรครับ คราวนี้ก็เลยทำคริสเทนหัวเสียเลย โอ้ยอย่างเงียบสิ เดี๋ยวฉันจะรู้สึกผิดนะ ซึ่งบลอดก็ยังไม่ตอบอะไรกลับไปอีกคริสเทนก็เลยพูดกลับมาว่าบลอดอย่าทำอย่างนี้นะ เป็นไงล่ะคริสเทนไปแซวจนได้เรื่องซะเลย สงสัยงานนี้บลอดคง roleplay เป็นตัวละครใบ้ไปอีกนานครับ เรื่องที่ 10 นี่จะเป็นบทสนทนาของบลอดกับชิมโปครับ ซึ่งชิมโปจะพูดขึ้นมาก่อนครับว่า ฉันเกลียดพวกตัวตลกใบ้ ซึ่งบลอดก็จะตอบกลับไปว่าสีนี่หมอไอ้ดู ถ้าเอาแบบเข้าใจก็คือ ดูไอ้หมอนี่สิ ชิมโปก็จะตอบกลับไปว่า ไม่ว่านายจะพูดอะไร ฉันเกลียดมันหมดนั่นแหละ ก็เรียกได้ว่าขนาดบลอดยังไม่รอดจากชิมโปเหมือนกันนะเนี่ย เรื่องที่ 11 ต่อไปจะเป็นบทสนทนาของบลอดกับคอสโม ซึ่งคอสโมจะเป็นคนถามบลอดก่อนครับว่าบลอดนายยังอยากได้เค้ก3ก้อนที่สั่งไว้ไหม ซึ่งบลอดก็ตอบกลับมาว่าใช่ คอสโมก็เลยตอบว่า โอเคทำไมล่ะ บลอดเลยตอบว่ายัตตาเพราะ หรือก็คือพอยัตตานั่นแหละครับ ซึ่งก็ดูเหมือนคอสโมจะเข้าใจนะครับ ก็เลยตอบกลับไปว่า อ๋อ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วล่ะ โอเค คือจากบทสนทนาดูเหมือนคอสโมจะสงสัยครับว่าทำไมเขาซื้อเค้กไปเยอะขนาดนี้ แต่พอเขาบอกว่ายาต้าก็ดูเหมือนเธอจะเข้าใจในทันทีครับ เรื่องที่ 12 อีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือบลอดเป็นดีไซน์ตัวละครจากกลุ่ม Circus Troupe ที่คุณคิวเวลชอบมากที่สุดอีกด้วยนะครับ เรื่องที่ 13 บลอดเป็นตัวละครที่ 3 ที่ถูกปล่อยแบบเดี่ยวๆ ต่อจากจีจี้และยาต้า โดยก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่ามี 4 ตัวละครที่ปล่อยออกมาก่อน แต่พวกเขาคืออีเวนต์ตูนที่จะปล่อยออกมาเป็นกลุ่มๆครับ แถมยังหาซื้อได้ในเวลาจำกัดอีกด้วยนะ เรื่องที่ 14 เรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับตัว Twisted Blot ครับ เขาจะเป็น Twisted ระดับ rare ที่พบได้ในเกม Dandy World เมื่อผู้เล่นทำการวิจัยของเขาโดยเสร็จสมบูรณ์ 100% ก็จะได้รับของตกแต่งหน้าที่ชื่อว่า My Makeup Trinket มาครับ ซึ่งในตอนนี้ข้อมูลของ Twisted Blot ยังไม่เยอะนะครับ เพราะเขาเพิ่งปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 23 นี้เองทำให้ในตอนนี้ผมมีข้อมูลอยู่แค่นี้เท่านั้นครับ และเราอาจจะต้องรอดูในอนาคตอีกที เรื่องที่ 15 ลักษณะของ Twisted Blot จะไม่แตกต่างจากรูปร่างตูนปกติเท่าไหร่ครับ แต่จะให้ความรู้สึกที่ลึกลับและดูน่ากลัวมากขึ้น อย่างดวงตาของเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง และตามมือตามเท้าก็จะเป็นของเหลวสีดำที่ดูเหมือนน้ำหมึกที่ไหลลงมากองกับพื้นครับ ถ้ามีตูนตัวไหนเข้ามาใกล้ เขาก็จะมีมือยักษ์งอกขึ้นมา จากพื้นดินและโจมตีผู้เล่นได้ครับ โอเคครับก็หมดไปแล้วนะครับ กับเรื่องของบลอดเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาด ก็ต้องขออภัยไว้ด้วย ส่วนถ้าใครอยากเพิ่มเติมอะไร ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ